สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมลุงจงนะครับวันนี้ตื่นเช้ามาลุงจงก็มีสาระดีๆมาบอกท่านผู้ชมนะครับ มาทำสูตรสมุนไพรรักษา โรคนะครับ ผู้ที่มีอาการ เป็นโรคกระเพาะนะครับ แสบลงไปตามลำไส้ถึงกระเพาะนะครับ วันนี้ลุงจงมีสูตรดีๆเป็นสูตรโบราณมาบอกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเป็นสูตรโบราณโบราณนะครับของคนเฒ่าคนแก่เขาทำมานะครับ โดยมีขมิ้นผงขมิ้นชันแล้วก็ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ นี่ผงขมิ้นชันนะครับ อันนี้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ วิธีทำก็ ให้เอา ผงขมิ้นชันนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ แค่นี้นะครับครึ่งช้อนชา แล้วก็ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเท่านั้นนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกันนะครับ แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปนะครับ เติมน้ำร้อนลงไปครึ่งแก้วนะครับ แก้ว คนให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชมครับ คน มันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ คนให้เข้ากัน ครับ ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ แล้วก็มาดื่มเลยครับดื่มตอนท้องว่างๆนะครับ ตอนนี้ครับตื่นมาดื่มทำดื่มเลยนะครับ วันเดียวเท่านั้นครับหายครับแต่ถ้าอยากจะให้ดีให้หายขาดเลยก็ทำสักสองวันนะครับสองถึงสามวันนะครับ มันเป็นสูตรโบราณที่ไม่มีอยู่ในตำรานะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นก็ลองดูนะครับ และผู้ที่ชอบท้องผูกบ่อยๆนะครับ เป็นคนที่ อึยากว่างั้นเถอะครับ ให้แก้โดยการ กิน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยครับก่อนนอนนะครับก่อนนอน กิน พอตอนเช้ามา รับรองว่าท่านผู้ชมจะเปลี่ยนแปลงมากนะครับนี่ครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนอนนะครับ ตื่นเช้ามาท่านจะสบายท้องนะครับแล้วก็ จะระบายอ่อนๆได้ดีนะครับกินประมาณสักวันสองวันถ้าดีขึ้นแล้ว ร่างกายปรับตัวปรับตัวปรับเรียบร้อยแล้วมันเขาก็จะเป็นระบบขับถ่ายที่ดีนะครับก็ให้หยุดกินนะครับนี่คือสูตรง่ายๆนะครับ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับกินก่อนนอนครับ กินแรกๆก็อาจอึอาจจะสีดำก็อย่าตกใจนะครับเพราะว่าเขาก็ ขับสารพิษขับอะไรที่ออกจากกระเพาะอาหารด้วยนะครับ นี่คือสูตรโบราณนะครับที่ลุงจงได้นำมากล่าวมาเล่านะครับ ก็ อย่าลืมนะครับถ้าใครท้องผูก ตามสูตรนี้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ